เฮาฮักกำเมือง กำเมือง สืบสานกั๋นมานมนาน ภาษาบ้านเฮา เป๋นลูกคนเมือง เฮาควรภูมิใจ๋ในความเป๋นไทย ในความเป๋นเฮา รักกำเมืองจ้วยกั๋นอู้ จะไปลืม เพราะว่าเป๋นภาษาบ่าเก่า สืบทอดกั๋นไป ไปจ๋นแก่เฒ่า ปี้น้องบ้านเฮาจ้วย
สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า กับรายการอู้จ๋าภาษากำเมือง หลังจากตี้เฮาหายหน้าหายต๋ากั๋นไปจ๊าดเมิน กึ๊ดเติงหา FC ขนาดเลย ก็อย่างว่านะเจ้าเนาะ บ่าเดี่ยวนี้โรคโควิดโคเอยก็ก่ำลังระบาดนะเจ้า บ่เป๋นหยังเจ้า วันนี้ข้าเจ้าจะเสนอคำว่า หวิด หวิด หวิดอย่างเดียวเลยนะเจ้า น่าจะได้สอดคล้องกับโรคโควิด หวิดภาษากำเมืองนั้นแปลว่าจาใด เดี๋ยวข้าเจ้าจะแปลหื้อฟัง <laughs> เจ้า สำหรับคำว่าหวิดนะเจ้า ภาษากำเมือง หวิดนั้นแปลว่า ขาด ยังไม่เต็ม อีกนิดเดียวจะเต็ม แต่ไม่ได้ถึงว่าขาดมากนะคะ ขาดนิดเดียว บ่เข้าใจ๋มันก่อ เดี๋ยวข้าเจ้าจะยกตั๋วอย่างหื้อเข้าใจ๋ยิ่งขึ้นนะเจ้าเนาะ เริ่ม โห ลำไยแก่นบ่เละบ่เล่น แม่ก๊า ลำไยนี่โลเต้าใดเจ้า อ๋อ ลำไยนี่โลละ 50 เจ้า โล 50 อันข้าเจ้าขอซื้อ 2 โลได้ก่อเจ้า เจ้า 2 โล 100 บาทเจ้า กะเดี่ยวก่อนเน่อ กะเดี่ยวก่อนเน่อ จกสตางค์ก่อน กำเดียว กำเดียว ฮะ แม่ก๊า สุมาเต๊อะ ข้าเจ้ามีสตางค์อยู่ 90 บาท มันหวิดไป 10 บาท ลดหื้อข้าเจ้ากำได้ก่อ เออ อีนายเหย ลำไยหน่วยบ่เละบ่เล่นยังจะมาต่อกั๋นอยู่ แม่ก๊าก็หวังกำไรมาต่อกั๋นอีก ปุ๊ดตื่นหมดอะกะ กำฮงกำไฮกับหวิดน่ะ ดูข้าเจ้าเต๊อะ รีบเอาใบเอาก้ามันออกก็ได้ แล้วลดข้าเจ้าหื้อ 10 บาท ข้าเจ้าใค่กิ๋นลำไยเนี่ย 10 บาท หวิดไปหน้อยเดียว ลดหื้อกั๋นเต๊อะเจ้า เออ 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 ลดหื้อก็ได้ อ่ะ เว้ย อ่ะ อ่ะ ของออกสักสามเคสเน่อ อ่ะ ลดไป 10 บาท หวิดก็หวิด เอ๊ะ อ่ะ ไป กำไรมาเอาก็ได้ อ่ะ โอ้ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณเจ้า <laughs> เจ้า กำนี้นะเจ้า กำว่าหวิดก็แปลว่าขาดไปอีกนิดหนึ่งจะเต็ม อย่างเช่นตะกี้นะเจ้าเนาะ ลำไยนะเจ้า โล 50 2 โล 100 บาท แต่มีเงินอยู่ 90 บาท แสดงว่าเงินหวิดไป 10 บาท อีกนิดเดียวจะถึง 100 นะเจ้าเนาะ เจ้า แล้ววันนี้นะเจ้าเนาะ กับกำว่าหวิด เฮาก็ฮู้กั๋นแล้วเจ้าเนาะ แปลว่าขาดไปอีกนิดนึงจะเติมเต็ม EP นี้กำว่าหวิดก็ผ่านไป EP หน้าข้าเจ้าจะมาเสนอกำว่าหยังแหม ติดตามกั๋นได้เลยนะเจ้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า บาย